สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ กินเที่ยวตามสุดใจครับ นี่ชมไก่งวงนี่ครับ ไก่งวงนี่คือลักษณะของตัวผู้นะครับผม เป็นตัวผู้เนี่ยนะ ก็ไหว้ราศีกับตัวเมียครับต้องโชว์ นี่เป็นตัวเมียครับผมไก่ตัวเมีย นี่ก็เป็นอนุบาลของไก่งวงครับไก่ตัวเล็ก ทำคอก ครับ ไก่งวงตัวเล็กครับผม นี่เป็นลูกเขาครับ อันนี้คือลักษณะแม่เขาแม่เขา ก็เลยต้องจับแยกคอกครับตอนนี้ ครับไก่ เลี้ยงแบบผสมครับผม นี่เป็นไก่งวง ตัวผู้รูปหล่อมากครับผม แล้วครับพื้นที่ เลี้ยงไก่งวงกับไก่ พันธุ์ นี่เป็นคอกเป็ด
มันพายเอาลูกมันนำหรอบอก
ตายแล้ว
มองนึงของตุดอนไอ้ตุดอนหาตู
อืม
อันเดเป็ดน้อยน่ะข้างหลังค่ะ
ลูกมันดกวะ
ดูเด้ เดี๋ยวมันไข่ห้างไข่มันไปทายห้างไข่มันนั่ง
อืมงามด้วยเนาะเวลามันแผ่เนาะ
เออกะเลี้ยงมันงามนี่แหละก็ไปเลี้ยง
อืม
แค่เลี้ยวเห็นผลเลี้ยวพอ
ต้องมีพื้นที่ครับเลี้ยง
คุณคุณไปทายทายไข่มัน
อันนี้เป็นรังไข่เขาครับผม อันนี้รังไข่นี่ครับ โอ้ไข่เยอะมากเพื่อนๆ ไข่เขาเยอะ นี่ครับ ไข่ก็ลูกใหญ่ครับ นะเต็มกำปั้นเลย ไปทำเจียวทอดต้มเนี่ยดาว ลูกเดียวก็อิ่มแล้วครับ คอกไก่งวง <laughs> สวยงามครับผม สวยมาก สวยมาก เนี่ย อืม เวลาเขาแผ่วงามครับ ไก่งวงตัวผู้ เขาโชว์ลีลาครับ อืม ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม เลี้ยงง่าย อันนี้ไข่ ตัวเมียก็หลายตัวครับ ก็ผสมพันธุ์เรื่อยๆ เลี้ยงแบบธรรมดาครับพี่น้องเอ้ย งามอยู่ผมว่าผมก็มักอยู่นะไก่งวงเนี่ย เนี่ย เบิ่งเวลาเพิ่นแผ่วโอ้งามครับ เนี่ย ตัวผู้ สีสันเพิ่นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยเนาะ ใช้พื้นที่แบบรวมครับผม เลี้ยงแบบรวมเลย นี่ ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่ ใช้ในพื้นที่เดียวกัน ครับผมก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆเที่ยวชม พาพี่น้องเที่ยวชมคอกไก่งวงคอกไก่คอกเป็ดแบบเลี้ยงรวมครับผมก็ ถือว่าสวยครับงามสำหรับคนที่ชื่นชอบไก่ไก่ไก่งวงเลยครับแต่ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆครับจากแค่ถ่ายทอดเพราะว่าผมก็ กลับมาบ้านกับความเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้เป็นคอกของพี่สาวครับเขาก็ชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะครับผมก็ ก็คือก็คือเอาไว้ทำเป็นอาหารได้ไก่ สำหรับไก่งวงก็เลี้ยงแบบสวยงามได้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากนะครับ